セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ high school fantasy อย่างเรื่อง Sabrina the Teenage Witch จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กสาววัย 16 เพิ่งได้รู้ความจริงว่าตัวเองคือลูกหลานของแม่มด และเพื่อเริ่มต้นการฝึกฝนเวทมนต์ครั้งแรกในชีวิต ความชุลมุนหรรษาจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย เรียนก็เยอะทำงานก็หนักเคยไหมที่ต้องมาหิวกลางดึกจนต้องออกมาหาอะไรกินตลอดแถมช่วงนี้เรียนออนไลน์ work from home นั่งอยู่กับบ้านเกือบทั้งวัน แค่หายใจก็อ้วนแล้ว ปัญหานี้จะหมดไป เมื่อได้รู้จักกับ Healthy128 แบรนด์สินค้าเพื่อสุขภาพน้องใหม่ ที่เปิดตัวมาด้วยขนมสุดชิคอย่าง ผักกรอบไร้น้ำมัน อัดแน่นไปด้วยผักและผลไม้กว่า 10 ชนิดที่ไม่ว่าจะกินเท่าไหร่ก็ได้ประโยชน์ล้วนๆและไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาหิวกลางดึกอีกต่อไป แถมสายคลีนคีโต เจ หรือมังสวิรัติก็ยังทานได้อีกด้วย สามารถสั่งกันได้แล้ว เพียงค้นหาด้วยคำว่า Healthy128 ที่ Shopee หรือ Lazada และในตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นฉลองเปิดร้าน พร้อมติดตามสินค้าใหม่ๆกันได้ทาง Instagram healthy128_ มี underscore ด้วยนะคะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย หิวดึกกินเพลินไร้กังวลแบบนี้ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่ง ที่กำลังนอนหลับไหลอย่างมีความสุข แต่ทว่าการนอนหลับของเธอนั้นช่างแตกต่างจากคนทั่วไป เมื่อพลังเวทมนต์เริ่มแกร่งกล้า เกินที่ร่างกายจะต้านทานไหวทำให้เธอสามารถลอยได้ ในขณะที่กำลังนอนหลับอยู่นั่นเอง และเมื่อป้าทั้งสองได้แอบเข้ามาดู พวกเธอจึงได้ตัดสินใจ ที่จะใช้เวทมนต์ให้หลานสาวอย่างซาบีนากลับไปนอนที่เตียงดังเดิม พร้อมตกลงกันไว้ว่าจะบอกเรื่องนี้แก่หลานตอนวันเกิดครบ 16 ปี ในอีกไม่กี่วันที่จะมาถึงนี้ เช้าวันถัดมาซาบรีนาตื่นขึ้น และได้รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกาย ที่เธอเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ เด็กสาวมาโรงเรียนกับมานี่ เพื่อนสนิทสุดซี้ของเธอ ระหว่างทางเดินเข้าไปยังโรงเรียน ซาบรีนามีเพื่อนสนิทอีกคน ที่เป็นชายหนุ่มสุดเนิร์ดอย่างฮาวี เขาแอบชอบเธอมาโดยตลอด แต่เด็กสาวก็คิดกับชายหนุ่มแค่เพื่อน เพราะซาบรีนามีรุ่นพี่ที่แอบปลื้มอยู่ในใจอย่างเซตหนุ่มสุดฮอตของโรงเรียน ที่ในตอนนี้เขาก็ยังควงอยู่กับสาวป๊อปอย่างเคที่อีกด้วยในเย็นวันนั้น ขณะที่ซาบรีน่ากำลังปั่นจักรยานกลับบ้านกับมานี่ เธอก็ได้สังเกตเห็นเงาของตัวเอง ที่กำลังสะท้อนอยู่ในกระจกร้านค้า ซึ่งมันก็เป็นเงาที่สวมชุดเดรสสีขาว ขี่ไม้กวาดแม่มดแทนจักรยาน พร้อมส่งยิ้มให้กับซาบรีน่าอย่างมีความสุขก่อนที่มันจะเลือนหายไป ซึ่งมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเด็กสาวอยู่ไม่น้อย แต่ซาบรีน่าก็ยังคงคิดว่าเธออาจจะเพียงแค่ตาฝาดไปก็เท่านั้นเมื่อมาถึงบ้านซาบรีนาและมานีก็ได้พบแต่เพียงความว่างเปล่า เด็กสาวเฝ้าถอนหายใจด้วยความสิ้นหวัง ว่าทุกคนได้ลืมวันเกิดของเธอไปเสียแล้ว แต่แล้วไม่นานเหล่าเพื่อนๆและป้าทั้งสอง ก็ได้โผล่เข้ามาตะโกนเซอร์ไพรส์วันเกิดของเธอ จากนั้นงานปาร์ตี้จึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยแผนการทั้งหมดเป็นของฮาวี เด็กหนุ่มเพื่อนสนิทที่แอบชอบซาบีนาซึ่งเขาก็อยากให้เธอรับรู้ถึงความรู้สึกนี้ แต่เด็กสาวก็เลือกที่จะบ่ายเบี่ยง และกล่าวขอบคุณด้วยมิตรภาพแทนขณะเดียวกันชายหนุ่มสุดฮอตอย่างเซตก็ได้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วย เขาไม่ได้มาเพราะเป็นวันเกิดของซาบีนาแต่เพียงแค่ชอบงานปาร์ตี้ก็เท่านั้น ซึ่งเด็กสาวที่ได้เห็นเซตในงาน มันก็ทำให้เธอรู้สึกใจชื้นอย่างบอกไม่ถูก และเมื่อเวลาดำเนินต่อไป สายสืบของแก๊งสาวป๊อปก็ได้โทรรายงานเรื่องของหนุ่มฮอตให้กับเคที่ได้รับรู้ ซึ่งเมื่อสาวป๊อปได้ยินเช่นนั้น มันก็สร้างความไม่พอใจและหึงหวงขึ้นมาในทันทีทำให้เธอเร่งมาที่วันเกิดของซาบีนาด้วยความร้อนใจ และเมื่อเด็กสาวทั้งสองได้เจอกัน เคที่ก็พูดจาไม่พอใจถึงเรื่องที่ซาบีนาได้เข้ามายุ่งกับแฟนของเธอ ซึ่งฮาวิที่เห็นท่าไม่ดี และกลัวว่างานจะกล่อย จึงได้รีบหยิบเค้กวันเกิดพร้อมร้องเพลงนำทุกคนเพื่อตัดบทเคที่เอาไว้ จากนั้นป้าทั้งสองก็ได้ขอให้เด็กสาวอธิษฐาน และเป่าเทียนวันเกิดครบ 16 ปี และเมื่อซาบีนาได้เป่าเทียนวันเกิดของตัวเอง มันก็เหมือนเป็นการปลุกพลังเวทมนต์ที่มีอยู่ในตัวของเธอ ให้พร้อมที่จะเริ่มแสดงให้ได้เห็น เพราะหลังจากที่ซาบีนาเป่าเทียนวันเกิดได้ไม่นาน สาวป๊อปก็เหมือนโดนเวทมนต์บางอย่าง ที่ทำให้เธอมีอาการคันไปทั้งตัวอย่างไม่ทราบสาเหตุ จนได้เผลอทำหมวกปาร์ตี้ที่สวมอยู่ไหม้ไฟไปอย่างไม่รู้ตัว ซึ่งฮาวิที่เห็นเช่นนั้น ก็ได้เร่งหยิบเครื่องดื่มสำหรับงานปาร์ตี้เข้ามาราดที่ตัวของสาวป๊อปเพื่อหวังที่จะดับไฟ และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เคที่ได้กลายเป็นตัวตลกต่อหน้าเพื่อนๆทุกคน แถมแฟนหนุ่มก็ทำท่าเบื่อหน่าย และไม่ยอมกลับไปพร้อมกับเธออีกด้วย ซึ่งมันก็สร้างความคับแค้นใจให้กับสาวป๊อปเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันหลังจากจบงานปาร์ตี้ป้าทั้งสองได้พูดคุยกับซาบีนาถึงเรื่องพ่อแม่ของเธอ ที่ในตอนนี้พวกเขากำลังออกเดินทางไปเที่ยวรอบโลกในช่วงวันหยุดทำให้ซาบีนากล่าวคิดถึงพ่อกับแม่แบบสุดๆ แต่ป้าก็ได้ปลอบใจถึงช่วงเวลาวันหยุดที่พวกเขาควรจะมี จนเด็กสาวต้องทำใจยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ในดึกคืนนั้นซาบรีนาที่กำลังจะเตรียมตัวเข้านอน ก็ได้แอบสังเกตเห็นป้าเซลดาย่องออกมาจากห้อง เพื่อซ่อนห่อของบางอย่างไว้ในโต๊ะเขียนหนังสือ และเมื่อเด็กสาวขี้สงสัยที่รอจังหวะป้ากลับห้องไป เธอจึงเร่งออกมาดูสิ่งของนั้น ซึ่งมันก็เป็นห่อพัสดุที่ส่งมาจากพ่อกับแม่ของเธอจ่าหน้าเป็นของขวัญวันเกิดให้แก่ลูกสาว พร้อมเขียนเน้นย้ำให้เธอเปิดมันในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง แต่ซาบรีนาที่ไม่เข้าใจ จึงได้แอบแกะห่อกระดาษนั้นออกมาดู และได้พบกับหนังสือโบราณเล่มใหญ่หน้าตาประหลาด ซึ่งเมื่อเด็กสาวได้เปิดมัน เธอก็ได้รับพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากหนังสือเล่มนั้น แต่หน้ากระดาษกลับว่างเปล่าอย่างน่าสงสัย จังหวะเดียวกัน เสียงฝีเท้าของป้าก็ได้เดินตรงเข้ามาทำให้เด็กสาวเร่งเก็บหนังสือเข้าที่เดิมในทันที พร้อมด้วยคำถามมากมายที่มีอยู่ในหัววันถัดมาระหว่างช่วงพักกลางวัน ฮาวิยังคงเป็นชายหนุ่มที่คอยดูแลซาบรีนาอยู่ไม่ห่าง และคอยส่งดอกไม้แสนสวยให้กับเธอในล็อกเกอร์ทุกๆวัน เพื่อให้เด็กสาวรับรู้ถึงความรู้สึกของเขา แต่มันก็เป็นไปตามคาดที่ซาบรีนาก็ยังคงกล่าวบ่ายเบี่ยง เพราะเธอเองก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจออกจากหนุ่มสุดฮอตได้เหมือนกัน ซึ่งจังหวะเดียวกันที่เซตกำลังเดินออกจากโรงอาหารไปพร้อมกับแก๊งเพื่อนของเขา ซาบรีนาจึงได้แอบคิดที่จะขอให้ชายหนุ่มหันมาสนใจเธอบ้าง และมันก็เหมือนมีเวทมนต์เมื่อหนุ่มสุดฮอตหันมายิ้มสบตากับเด็กสาว เพื่อเป็นการทักทายอย่างที่มันไม่เคยเป็นมาก่อน และถึงมันจะเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาที มันก็สร้างความหวังให้กับซาบรีนาอยู่ไม่น้อย ช่วงบ่ายในวันเดียวกัน มานี่ได้พาซาบรีนามาร่วมคัดตัวนักกีฬาสำหรับงานกีฬา Spring Fling ที่จัดขึ้นในทุกปี โดยให้เหตุผลไปว่าเซตก็เข้าร่วมงานในครั้งนี้ เพื่อให้เพื่อนซี้ได้อยู่ใกล้ชิดกับชายหนุ่มในฝันมากขึ้นนั่นเอง และเมื่อซาบีนาได้ลองทดสอบกีฬาพุ่งแหลน เธอก็นึกขอให้ตัวเองทำผลงานออกมาได้ดี เพื่อให้ถูกคัดเป็นนักกีฬาตัวจริง ซึ่งมันก็ทำให้หอกที่เธอลองขว้างออกไป พุ่งไกลไปจนถึงดาวอังคาร ราวกับจรวดอย่างรวดเร็วทำให้เด็กสาวรู้สึกตกใจและประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก แต่มันก็ตรงจังหวะที่ทุกคนไม่ทันได้สังเกตเห็น ซาบีนาจึงได้ลองเริ่มมาอีกครั้ง และเธอก็สามารถทำคะแนนได้ดีเกินคาด ซึ่งในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ซาบีนาถูกคัดตัวเป็นนักกีฬาตัวจริง โดยที่มีเคที่สาวป๊อปคอยเป็นหัวหน้าทีมในการฝึกซ้อมในครั้งนี้อีกด้วย หลังการฝึกซ้อมของเหล่านักกีฬา เคที่ได้เอ่ยชวนให้สมาชิกในทีมไปร่วมปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำประจำปีที่บ้านของเธอในเย็นวันนี้ รวมไปถึงซาบีนาที่สาวป๊อปก็ได้เอ่ยชวนเธอด้วยเช่นกัน จากนั้นสองสาวเพื่อนซี้ก็ได้ออกไปช้อปปิ้งชุดว่ายน้ำด้วยกันอย่างสนุกสนาน เพื่อเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้สุดเจ๋งร่วมกับหนุ่มฮอตและสาวป๊อป แต่ราคาของชุดก็ดันแพงกว่าเงินในกระเป๋าทำให้เด็กสาวเริ่มภาวนา ขอให้ชุดนี้มีส่วนลดให้กับเธอ และแล้วก็เหมือนดังมีเวทมนต์ที่จู่ๆเครื่องคิดเงิน ก็คำนวณราคาออกมาได้ถูกกว่าปกติอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ซาบรีนาสามารถซื้อชุดว่ายน้ำนั้นออกมาได้อย่างง่ายดายเมื่อเวลาของงานปาร์ตี้มาถึงสองป้าได้มาส่งหลานสาวด้วยความเป็นห่วง เพราะเด็กสาวอย่างซาบีนาไม่เคยได้ออกมางานปาร์ตี้ที่ไหนมาก่อน และหลังจากที่ร่ำลากันไป ป้าจึงได้สั่งให้เซเลม เจ้าเหมียวดำคู่ใจของเหล่าแม่มดได้ออกไปช่วยคอยสอดแนม เฝ้ามองดูหลานสาวของพวกเธอในครั้งนี้อีกด้วยระหว่างที่ร่วมงานปาร์ตี้ เคที่ก็ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมให้ซาบีนาเข้าร่วมการท้าประลองกระโดดน้ำไปพร้อมกับพวกเธอ ซึ่งมานี่ที่ได้ฟังเช่นนั้น ก็สนับสนุนให้เพื่อนซี้รับข้อเสนอนี้ เพราะสมัยม.ต้นซาบรีนาเคยได้รับเหรียญทองการแข่งขันกระโดดน้ำมาก่อน และเมื่อเด็กสาวได้ทำการตกลงกับกลุ่มสาวป๊อปได้แล้วนั้น ทั้งสองก็ได้ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเพื่อเตรียมตัว เคที่จึงได้ใช้จังหวะนี้แอบขึ้นไปที่สปริงบอร์ดและทำการพ่นสเปรย์ฉีดผมลงไป เพื่อหวังจะให้ซาบรีนาลื่นล้มจนได้ขายหน้ากับทุกคนซึ่งไม่นานเคที่จึงได้ขอให้ซาบีนาเป็นคนนำเพื่อนๆขึ้นไปกระโดดเป็นคนแรก โดยให้เหตุผลที่เธออยากเห็นสาวเหรียญทอง เปิดโชว์ท่ากระโดดให้ทุกคนได้ดูเป็นขวัญตา และเมื่อซาบีนาได้ขึ้นไป เธอก็ได้ลื่นล้มอย่างที่คาดเอาไว้ แต่ด้วยไหวพริบมันก็ทำให้ซาบีนาแก้ไขสถานการณ์ โดยการโชว์ลีลาตีลังกาแบบมืออาชีพ พร้อมกระโดดน้ำลงไปอย่างสวยงาม จนมันทำให้เหล่าเพื่อนๆต่างปรบมือชื่นชมเธอเป็นอย่างมาก ซึ่งเคที่ที่เพิ่งเสียแผนการก็แสดงท่าทางไม่พอใจขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แต่ระหว่างที่ซาบีนากับมานี่กำลังเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พวกเธอก็ได้เมาเรื่องของเซตชายหนุ่มสุดฮอตกันอย่างหลงไหล จังหวะเดียวกันเคที่ที่แอบได้ยิน ก็ได้ใช้โอกาสนี้แอบนำไมค์บนเวทีของงานปาร์ตี้ไปวางไว้ที่ช่องขยายเสียงในห้องแต่งตัว จนเพื่อนๆในงานที่ได้ยินบทสนทนาของทั้งสอง ก็ต่างพากันหัวเราะเยาะกันอย่างสนุกสนาน และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ซาบีนาอับอาย ก่อนที่จะเร่งกลับบ้านทั้งน้ำตา ส่วนเคที่สาวป๊อปก็แอบสะใจอย่างผู้ชนะในดึกคืนนั้นซาบรีนาที่ร้องไห้จนเผลอหลับก็ได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นจากเสียงเปิดบานประตูของตู้เสื้อผ้าในห้องนอน และมันก็เหมือนมีมนต์สะกดบางอย่าง ที่ทำให้เด็กสาวได้เดินเข้าไปในนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งพอรู้ตัวอีกทีซาบรีนาก็ได้เปลี่ยนชุดสีขาวเหมือนที่เธอได้เคยเห็นมาก่อนหน้านี้ พร้อมยืนอยู่ในป่าลึกลับแห่งหนึ่ง ที่สุดสายตาก็มีป้าทั้งสองคอยยืนต้อนรับเธออยู่ จากนั้นป้าก็ได้กล่าวต้อนรับซาบีนาถึงป่าเวทมนต์และได้บอกความจริงกับหลานสาว ถึงเรื่องการเป็นทายาทแม่มดที่มันอยู่ในสายเลือดมาโดยตลอดก่อนจะยื่นหนังสือเวทมนต์เล่มหนาของขวัญจากพ่อกับแม่ให้ พร้อมบอกไปว่ามันคือมรดกตกทอดจากต้นตระกูลของเรามายาวนาน ซึ่งซาบรีนาที่ได้เปิดมันดูอีกครั้งใต้แสงจันทร์เต็มดวง เธอก็ได้พบกับคาถาเวทมนต์มากมายที่อยู่ในนั้น และพลังเวทในตัวของเธอที่เปล่งประกายออกมา แต่เด็กสาวที่งุนงงก็ไม่เชื่อกับสิ่งที่เห็น จึงได้คิดไปว่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่ความฝันของเธอ ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะตัดไป เช้าวันถัดมาซาบรีนาตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกแปลกๆกับความฝันประหลาดที่ได้เจอแต่ก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะทำให้เด็กสาวกังวลใจไปมากกว่าการได้ไปโรงเรียนซึ่งเธอก็ยังยืนกรานกับป้าทั้งสองว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานปาร์ตี้เมื่อวานก่อนที่จะเล่าเรื่องฝันประหลาดให้กับป้าๆได้ฟังซึ่งเมื่อสองป้าได้ยินเช่นนั้นพวกเธอก็พูดย้ำความจริงกับซาบีนาอีกครั้งถึงเรื่องการเป็นทายาทแม่มดแต่เด็กสาวที่ไม่เชื่อก็ยังถกเถียงกับป้าไปมาจนเจ้าเหมียวเซเลมได้เข้ามาพูดขัดจังหวะเอาไว้ซาบีนาที่เพิ่งเคยได้ยินเซเลมพูดเป็นครั้งแรกก็เกิดอาการช็อกตกใจขึ้นมาทันทีแต่โชว์ก็ไม่จบอยู่เพียงเท่านี้เมื่อป้าฮิลดาที่สามารถใช้พลังเวทเปลี่ยนแปลงได้เสกให้เจ้าเหมียวกลายเป็นหนูพร้อมเสกกลับคืนเพื่อเป็นขวัญตาจนหลานสาวยอมเชื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้นจังหวะเดียวกันเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังเข้ามาและป้าเซลดาที่มีพลังอ่านจิตได้ก็ได้บอกกับซาบีนาว่ามานี่ต้องการจะพูดคุยด้วยแต่เด็กสาวที่หลอนกับงานปาร์ตี้เมื่อวานก็ได้กล่าวปฏิเสธอย่างกังวลใจซึ่งเมื่อป้าทั้งสองได้เห็นท่าทางนี้ป้าฮิลดาที่มีพลังเปลี่ยนแปลงก็ได้ตัดสินใจที่จะช่วยหลานสาวโดยการแก้เรื่องราวของงานปาร์ตี้เมื่อวานให้ซาบีนาไม่ได้ไปงานนี้เพราะเธอเกิดอาการป่วยทำให้เรื่องราวน่าอับอายไม่ได้เกิดขึ้นและในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เด็กสาวกลับมามีกำลังใจที่จะไปโรงเรียนอีกครั้งพร้อมความเชื่อเรื่องของเวทมนต์ที่เธอได้รับมรดกมาอีกด้วยจากนั้นป้าทั้งสองจึงวานให้เซเลมคอยอยู่เป็นพี่เลี้ยงให้กับซาบรีนาเด็กสาวเริ่มฝึกใช้เวทมนต์ครั้งแรกในการเปลี่ยนชุดแฟชั่นต่างๆเพื่อไว้ใส่ไปโรงเรียนอย่างสนุกสนานเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าซาบรีนาเริ่มฝึกใช้เวทมนต์ของตัวเองในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในการสอบวิชาวิทยาศาสตร์ที่ซาบรีนาก็ได้ช่วยให้กระดาษคำตอบของมานี่ที่ทำไม่ได้กลายเป็นกระดาษคำตอบที่ถูกทุกข้อจนครูประจำวิชาต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นเพราะคำตอบในกระดาษวิ่งไปมาราวกับมีเวทมนต์และหลังจากนั้นซาบรีนาก็ยังแอบพยายามเสกให้เซตชายหนุ่มในฝันเข้ามาสนใจในตัวของเธอแต่แล้วมันก็กลับไม่เป็นตามที่หวังเพราะเมื่อชายหนุ่มได้ถูกเวทมนต์นี้เขาก็มีอาการเพียงแค่สะดุ้งเล็กน้อยเท่านั้นหลังเลิกเรียนเด็กสาวกลับมาที่บ้านพร้อมพูดบ่นอย่างถอดใจถึงเรื่องเวทมนต์ที่ใช้การไม่ได้และเมื่อป้าทั้งสองได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับการร่ายมนต์ให้คนอื่นมาชื่นชอบทั้งสองจึงได้แจ้งกฎของโลกเวทมนต์ว่านานมาแล้วมีแม่มดบางตนได้ใช้คาถาความรักและมันก็จบลงด้วยความเจ็บปวดเสมอดังนั้นสภาแม่มดจึงได้ตัดสินใจที่จะตัดคาถานี้ออกไปเพราะความรักมีค่าเกินกว่าที่จะใช้เวทมนต์บังคับมันวันถัดมาซาบรีนาได้ใช้เวทมนต์แก้เผ็ดเคทีในห้องแต่งตัวระหว่างเรียนวิชาพละโดยการเสกให้สาวป๊อปมีสิวเม็ดใหญ่ขึ้นที่ใบหน้าจนเธอต้องกรีดร้องด้วยความช็อกแบบสุดๆท่ามกลางความสะใจของซาบรีนาอยู่ไม่น้อยในดึกคืนนั้นซาบรีนาพูดคุยเรื่องราวของแม่มดกับเซเลมอย่างสนุกสนานก่อนที่เธอจะนึกไอเดียที่จะทำให้เซตประทับใจโดยการจะเป็นนักกีฬาดาวเด่นในงานแข่งขันซึ่งมันก็เป็นช่องโหว่ของเวทมนต์ที่เด็กสาวไม่จำเป็นต้องใช้คาถาความรักเพื่อให้ชายหนุ่มมาสนใจนั่นเองและเมื่อถึงช่วงซ้อมกีฬาซาบรีนาก็ได้เสกให้รองเท้าวิ่งของเธอสามารถวิ่งได้เองด้วยความรวดเร็วราวกับจรวดจนเอาชนะทุกคนที่ซ้อมไปกับเธออย่างง่ายดายทำให้เพื่อนที่อยู่บริเวณนั้นก็ต่างให้ความสนใจในตัวของซาบรีนารวมไปถึงเซตที่เขาก็เริ่มจะแอบมองอย่างสนใจมากขึ้นด้วยเช่นกันแต่ขณะที่ซาบรีนาได้เข้าไปเปลี่ยนชุดที่ห้องแต่งตัวเคที่ที่เดินตามมาก็บังเอิญแอบเห็นรองเท้าที่กำลังขยับได้เองทำให้สาวป๊อปประหลาดใจกับสิ่งที่ได้เจอและนึกสงสัยในตัวของซาบรีนาขึ้นมาทันที ในเย็นวันนั้นซาบรีนาได้เล่าเรื่องที่เธอสามารถทำให้ชายหนุ่มประทับใจได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งคาถาความรักให้กับป้าทั้งสองได้ฟังอย่างภาคภูมิใจ แต่ป้าก็ได้กล่าวเตือนถึงกฎของหนังสือเวทมนต์ เพราะถ้าหากแม่มดใช้คาถาใดก็ตาม เพื่อเอาชนะความรักกับมนุษย์ จะทำให้แม่มดหรือพ่อมดตนนั้น ได้กลายเป็นแมวดำที่คอยรับใช้เหล่าแม่มดด้วยกัน ซึ่งผลของคำสาปก็มีระยะเวลายาวนานกว่า 90 ปี เหมือนกับเซเลมที่เขาก็เคยผิดพลาดในเรื่องนี้มาแล้ว แต่มันก็มีข้อแม้เล็กๆ ว่าถ้าหากเป็นรักจากใจจริง แม่มดกับมนุษย์ก็สามารถจะรักกันได้ตามต้องการ และเมื่อซาบรีนาได้ยินเช่นนั้น เธอจึงได้แสดงความมั่นใจว่าหนุ่มสุดฮอตอย่างเซธจะต้องชอบเธอด้วยใจจริงอย่างแน่นอน ระหว่างนั้นซาบีนากับเคที่ก็ได้ฝึกซ้อมฟิตร่างกาย เพื่อเตรียมลงแข่งขันกีฬากันอย่างหนักหน่วง ขณะเดียวกันฮาวิก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเซธถึงเรื่องสาวคู่ควงที่เขาอยากจะพาไปงานเลี้ยงเต้นรำหลังจบการแข่งขันกีฬา ซึ่งเซธก็ได้บอกกับฮาวิไปว่า เขายังไม่ตัดสินใจเลือกใคร แต่ดูเหมือนตัวเลือกหลักก็จะหนีไม่พ้นเคที่กับซาบีนาและบางทีเขาก็อาจจะเลือกสาวที่สามารถเอาชนะการแข่งขันกีฬา เพื่อควงไปงานเลี้ยงด้วยกัน และมันก็เป็นคำตอบที่ทำให้ฮาวีรู้สึกหนักใจอยู่ไม่น้อย เพราะหนึ่งในตัวเลือกของเซธดันมีซาบรีนารวมอยู่ด้วย ไม่นานวันแข่งขันกีฬาก็มาถึงสองป้าได้เข้ามาร่วมชมความสามารถของหลานสาวสุดที่รักกันอย่างตื่นเต้น ขณะเดียวกันซาบีนาก็เลือกที่จะหยุดใช้เวทมนต์กับรองเท้าของเธอ และทำใจยอมรับกับผลที่จะเกิดขึ้นด้วยความสามารถของตัวเอง ส่วนฮาวีก็ได้แต่เฝ้าภาวนา ขอให้ซาบีนาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในงานวันนี้ เพื่อที่เซธจะได้ไม่เลือกเธอไปงานเต้นรำซึ่งป้าเซลดาที่มีพลังอ่านจิตได้ ก็ได้รับรู้ถึงความคิดของชายหนุ่ม และไม่เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังครุ่นคิด และเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ซาบรีนากับเคที่ก็ได้แข่งชิงกีฬาด้านต่างๆ จนมาถึงรายการแข่งวิ่งรอบตัดสินที่ทั้งสองสาวก็ได้วิ่งตีคู่กันมาอย่างสูสี แต่ซาบรีนาก็ถูกสาวป๊อปวิ่งชนให้ล้มจนเสียจังหวะทำให้เด็กสาวที่คิดอยากจะแก้แค้นเป็นการส่วนตัว จึงได้ตัดสินใจท่องคาถาเสกให้รองเท้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้ซาบรีนาสามารถวิ่งด้วยความรวดเร็ว จนสุดท้ายก็เอาชนะเคที่ไปได้ พร้อมความตกตะลึงของเหล่าผู้ชมทุกคน รวมไปถึงสองป้าที่กุมขมับกันอย่างเสียดายที่หลานสาวไม่สามารถถอดใจและใช้เวทมนต์กับเรื่องนี้ ไม่นานซาบรีนาก็ได้กลายเป็นสาวป๊อปที่มีชื่อเสียงในทันที และมันก็เป็นไปตามคาดที่หนุ่มสุดฮอตจะมาชักชวนให้เธอไปงานเลี้ยงเต้นรำด้วยกัน พร้อมกับความผิดหวังของฮาวีที่คำภาวนาของเขาไม่สามารถเป็นจริงได้ ในงานเลี้ยงเต้นรำซาบีนาเปิดตัวเข้ามาพร้อมกับเซตด้วยออร่าสาวป๊อป ซึ่งทุกคนก็ต่างให้ความสนใจในตัวของเธอ ตอนนี้เด็กสาวได้สมดังปรารถนาทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชายหนุ่มในฝัน หรือแม้แต่การได้เป็นที่นิยมในโรงเรียน แต่ก็เหมือนซาบีนาจะรู้จักเซตไม่มากพอ เพราะเขาไม่คิดจะ take care หรือดูแลเธอเลยแม้แต่น้อย พร้อมใช้ให้เธอไปหาเครื่องดื่มให้กับเขา และกลุ่มเพื่อนผู้ชายด้วยกัน ที่เซตดูจะให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าเธอ จากนั้นซาบรีนาก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับฮาวิอีกครั้ง ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงสัญญาที่ซาบรีนาเคยได้เอ่ยจะร่วมเต้นรำกับเขา ในก่อนหน้านี้ที่จะเจอเซตเด็กสาวรับปากจะทำตามสัญญาอย่างเต็มใจ แต่ก่อนที่จะได้เริ่มเต้นรำจู่ๆเพื่อนในแก๊งสาวป๊อปก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ พร้อมบอกให้ซาบีนาไปหาเคที่ที่ล็อกเกอร์ของเธอ และเมื่อทั้งสองได้เจอกัน ซาบรีนาก็ได้พบว่าเคที่ได้ทำการงัดตู้ล็อกเกอร์ของเธอ พร้อมนำหนังสือเวทมนต์ออกมา ก่อนที่จะพูดข่มขู่ว่าจะนำเรื่องคาถาวูดูประหลาดเหล่านี้ไปแชร์ให้กับทุกคนได้รู้ จากนั้นสองสาวก็เริ่มถกเถียงกันไปมา จนซาบรีนาสามารถแย่งหนังสือเวทมนต์กลับคืนมาได้ และก่อนที่เคที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคน ซาบรีนาจึงได้ตัดสินใจร่ายเวทมนต์ให้สาวป๊อปกลายเป็นน้องหมาพุดเดิ้ลขนปุกปุยไปในทันที หลังจากนั้นซาบรีนาก็ได้เร่งกลับมาที่งาน เพื่อมาทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับฮาวีแต่เซตก็ได้เข้ามาดักรอ และเกลี้ยกล่อมให้เด็กสาวออกไปดูจุดชมวิวด้วยกัน พร้อมให้สัญญาว่าเขาจะกลับมาส่งเธอที่งานตามเดิม และเมื่อซาบรีนายอมตกลงทำตามคำพูดของชายหนุ่ม เธอก็ได้พบว่าเซตไม่ได้ชอบเธอด้วยใจจริง เพราะเขาได้พาเธอนั่งรถออกมาอย่างสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง เพื่อหวังจะมาเล่นจ้ำจี้กัน ซึ่งเด็กสาวที่ผิดหวังก็ได้กล่าวปฏิเสธ และมันก็ทำให้เซตรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก พร้อมตัดสินใจจะทิ้งให้ซาบรีนาเดินกลับไปที่งานเพียงลำพัง แต่เด็กสาวก็ได้แก้เผ็ดหนุ่มฮอตโดยการร่ายมนต์ให้รถของเขามีปัญหา และทิ้งให้เซตทำตัวไม่ถูกกับสิ่งที่ได้เจอ ด้วยความตกใจเป็นอย่างมาก จังหวะเดียวกันฮาวีที่เห็นว่าซาบีนาหายตัวออกไปจากงาน ก็ได้ปั่นจักรยานออกมาตามหาเธอด้วยความเป็นห่วงท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ และเมื่อทั้งสองได้พบกันซาบรีนาก็รู้สึกตื้นตันในความหวังดีของฮาวีก่อนที่เธอจะเอ่ยชวนให้เขาเต้นรำด้วยกัน พร้อมร่ายคาถาเวทมนต์ให้ชายหนุ่มตกอยู่ในภวังค์และร่วมเต้นรำไปกับเธอ ก่อนที่ทั้งสองจะล่องลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ภายใต้หมู่ดาวและแสงจันทร์ราวกับฝัน และกลับมาที่งานเลี้ยงเต้นรำอย่างงุนงง เพราะซาบีนาได้เสกให้ชายหนุ่มจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่แล้วไม่นานทั้งสองก็ได้ร่วมเต้นรำกันอีกครั้ง ในงานเลี้ยงอย่างที่มันควรจะเป็น ขณะเดียวกันเคที่ที่ยังเป็นน้องหมาอยู่ ก็ได้วิ่งหนีเหล่าสุนัขเจ้าถิ่นออกมา ซาบรีนาจึงได้ร่ายมนต์ถอนคำสาปให้สาวป๊อปกลับมาร่างเดิม และจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้ ซึ่งมันก็ทำให้เคที่ร้องไห้ด้วยความงุนงง กับสภาพของตัวเองไปอย่างน่าอับอาย ก่อนที่เซตจะเข้ามาปลอบโยนสาวป๊อปพร้อมพาเธอออกไปจากงานด้วยกัน ในตอนนี้ซาบรีนาได้เข้าใจถึงความรักที่แท้จริง ว่ามันไม่ได้อยู่ห่างไกลจากตัวเธอเลย ฮาวีเป็นทั้งเพื่อนและคนที่คอยดูแลเธอมาโดยตลอด อย่างที่เขาไม่เคยหวังผลใดๆ ซึ่งทั้งสองก็พูดคุยมองตากันอยู่เล็กน้อย จากนั้นก็ลงเอยด้วยการจูบกันอย่างหวานซึ้งท่ามกลางเสียงยินดีของเหล่าป้าๆที่แอบมองหลานสาวผ่านลูกแก้ววิเศษ เพราะซาบีนาได้เติบโตขึ้นมาอีกขั้น แต่เด็กสาวก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ ถึงการใช้เวทมนต์พร้อมกับการเป็นแม่มดที่ดี ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น และหนังของเราก็ตัดจบ แต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ